เดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 วันนี้จะพูดเรื่อง พระอุปเสนวังคันตบุตรเถระ ภิกษุสาวก ผู้เลิศด้านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธา ท่านบังเกิดในครรภ์ของนางรูปสารีพามณี บ้านนารกะ คลอดแล้วได้ชื่อว่าอุปเสนะ ต่อมาเรียนจบไตรเพท และได้เข้าเฝ้าฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา เกิดความศรัทธาออกบวชเป็นภิกษุ ท่านเป็นน้องคนที่ห้าของพระสารีบุตร ในจำนวนน้อง6 คน เป็นน้องของพระมหาจุนทะ และเป็นพี่ชายของพระเรวตะขทิรวนิยะ พระอุปเสนะได้ชื่อว่าวังคันตบุตร เพราะเป็นบุตรของท่านวังคันตพราหมณ์ ท่านบวชได้เพียง1 พรรษา ก็ต้องการให้อุปสมบททำตนเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านคิดว่าเราจะทำให้พ่ออรหันต์เจริญงอกงาม จึงบวชให้กุลบุตรผู้หนึ่ง และได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านคิดว่าพระศาสดาเห็นว่าเราบวชให้ผู้อื่นได้แล้ว จะทรงชื่นชมยินดี จึงพาเข้าเฝ้า แต่พระพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ การกระทำของเธอนั้นไม่เหมาะ ไม่สมควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ ดูก่อนโมฆบุรุษ เธอยังเป็นผู้ที่ผู้อื่นให้โอวาทพร่ำสอน ไฉนจึงคิดว่าตนควรให้โอวาทพร่ำสอนผู้อื่นเล่า เธอเวียนมาเพื่อความเป็นมักมาก มีความพัวพันด้วยหมู่เร็วเกินนัก การกระทำของเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว แล้วทรงมีพระพุทธบัญญัติว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีพรรษาหย่อนกว่า10หรือต่ำกว่า10ลงมา ไม่พึงให้อุปสมบท ต้องอาบัติทุกกฎ เรา อนุญาตให้ภิกษุ ผู้มีพรรษาได้10หรือเกิน10ให้อุปสมบทได้ พระ อุปเสนะถูกพระพุทธเจ้า ตำหนิอย่างนั้นแล้ว ท่านคิดว่า เรา ถูกพระศาสดา ตำหนิ เพราะการบวชให้ภิกษุนี้ อย่างไรแล้ว เราก็จะอาศัยภิกษุนี้แหละ ทำให้พระศาสดาตรัสสรรเสริญเรา จึงเริ่มบำเพ็ญวิปัสสนา ไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ พระเถระกล่าวไว้ภายหลังเป็นอรหันต์แล้วว่า อัตภาพสุดท้ายของเรา ยังเป็นอยู่ ภพทั้งปวง เราก็ถอนได้แล้ว เรา ชนะมารพร้อมทั้งเสนามารแล้ว ทรงร่างกายซึ่งเป็นภพสุดท้ายอยู่ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปดและอภิญญาหก ข้าพเจ้า ได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ด้วยเหตุนี้ พระพุทธเจ้า จึงตั้งท่านไว้ ในตำแหน่ง ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้นำความเลื่อมใสมาโดยรอบ ต่อไป จะกล่าวถึง ภิกษุกรุงโกสัมพีทะเลาะวิวาท แตกแยกเป็นสองฝ่าย ภิกษุรูปหนึ่ง ต้องการหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท จึงถามพระอุปเสนะว่า จะพึงปฏิบัติอย่างไรดีหนอ พระเถระจึงกล่าว ถึงหลักที่ควรปฏิบัติเหล่านี้ว่า ภิกษุ พึงอยู่เสนาสนะอันสงัด ปราศจากเสียงอื้ออึง ที่มีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่ เพราะ การหลีกเร้นเป็นเหตุ พึงเก็บผ้าจากกองขยะ จากป่าช้า และจากตรอกเล็ก ตรอกใหญ่ ทำเป็นผ้านุ่งห่ม แล้วใช้จีวรที่เศร้าหมอง ภิกษุ พึงคุ้มครองทวาร สำรวมระวัง ทำใจให้เคารพเอื้อเฟื้อ แล้ว เที่ยวบิณฑบาต ตามลำดับ ตรอก หรือตามลำดับสกุล พึงยินดี ด้วยของของตน แม้จะเป็นของเศร้าหมอง ไม่พึงปรารถนา ลดอาหารอย่างอื่นให้มาก เพราะ ใจของผู้ติดในรสอาหาร จะไม่ยินดีในฌาน ภิกษุ พึงเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย สันโดษ ชอบสงัด เป็นมุนี และไม่อยู่คลุกคลี ด้วยคฤหัสถ์ และบรรพชิต ภิกษุ ผู้เป็นบัณฑิต ควรแสดงตน ให้เป็นเหมือนคนโง่ และคนใบ้ ไม่ควรพูดมาก ในท่ามกลางสงฆ์ ไม่พึงว่าร้ายใคร พึงเว้นการกระทบกระทั่ง ควรสำรวมในพระปาติโมกข์ และรู้ประมาณในการขบฉัน เป็นผู้ฉลาด ในการเกิดแห่งจิต ที่กำหนดนิมิตไว้ดีแล้ว ประกอบสัมมถวิปัสสนา ตามกาลอันสมควรเนืองๆ ภิกษุ ผู้เป็นบัณฑิต พึงเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยความเพียรเป็นนิจ ประกอบภาวนาทุกเมื่อ หากยังไม่ถึงที่สุดทุกข์ ก็ไม่พึง วางใจ อาสวะทั้งปวงของภิกษุ ผู้ปรารถนาความบริสุทธิ์เป็นอยู่อย่างนี้ ย่อมสิ้นไป ย่อมบรรลุนิพพาน วันหนึ่ง พระอุปเสนเถระ กลับจากบิณฑบาต ฉันแล้ว พระเถระล้างเท้า เอาน้ำลูบตัวให้เย็น ปูลาดท่อนหนัง แล้วนั่งพักผ่อนกลางวัน พระเถระ ส่งจิตมนสิการ มุ่งพระคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า คุณความดีของสาวก ยังมีประมาณถึงเพียงนี้ แล้วพระคุณของพระศาสดา จะมีประมาณเพียงใดหนอ พระศาสดาทรงมีศีลอย่างนี้ มีธรรมอย่างนี้ มีปัญญาอย่างนี้ มีวิมุตติอย่างนี้ พระ ทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้โดยชอบ พระธรรมอันพระองค์ตรัสรู้ดีแล้ว พระสงฆ์ เป็นผู้ปฏิบัติดี และระลึกว่า เป็นลาภของเราหนอ เราได้ดีแล้วหนอ พระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสดาของเรา เรา ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัย อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เพื่อนพรหมจรรย์ของเรา มีศีลธรรมอันงาม เราเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ มีจิตตั้งมั่นแน่วแน่ดี เราเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ และเราเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ชีวิตของเราเจริญ คือเป็นชีวิตที่ประกอบด้วยคุณความดี ความตายของเราเจริญ ตายอย่างที่เรียกว่าปรินิพพาน ก็จัดเป็นความดี ลำดับนั้น พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของพระเถระแล้ว ทรงเปล่งอุทานว่า ชีวิต ที่ไม่ทำให้ผู้ใดเดือดร้อน ผู้นั้น ย่อมไม่เศร้าโศกแม้ถึงความตาย ถ้าว่าผู้นั้น มีบทนิพพาน อันเห็นแล้วไซร้ เป็นนักปราชญ์ย่อมไม่เศร้าโศก ในท่ามกลางสัตว์ ที่มีความโศก ภิกษุ ผู้มีภวตัณหา อันตัดขาดแล้ว มีจิตสงบ มีชาติสังสารสิ้นแล้ว ไม่มีภพใหม่ หลังจากนั้นไม่นาน วันที่ท่านปรินิพพานนั้น ท่านอยู่ที่ป่าสัตวัน คือเป็นป่าช้า บริเวณเงื้อมเขา สัปปะโสนทิกะ คือมีลักษณะเหมือนพังพานงู กรุงราชคฤห์ ซึ่งพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรเถระก็อยู่ด้วย วันหนึ่ง หลังฉันภัตแล้ว ท่านนั่งปจีวร ผ้านุ่งอยู่ทางช่องหน้าต่างของถ้ำ มีลมพัดเบาๆ ขณะนั้น ลูกอสรพิษ เลื้อยเล่นอยู่บนเพดานถ้ำ ลูกงูตัวนั้น หล่นลงมาที่จะงอยบ่า มันกัดท่าน พิษของมัน แล่นซ่านไปในกาย เหมือนไฟลาม ไปตามไส้ตะเกียง ท่านรู้ว่า กำลังจะหมดอายุ จึงอธิษฐานด้วยฤทธิ์ว่า ขออัตภาพนี้ จงอย่าพินาศในถ้ำ พระเถระ เรียกพระภิกษุทั้งหลายมาว่า จงมาเถิดผู้มีอายุ พวกท่าน จงยกกายของเราขึ้นเตียง แล้วนำออกไปนอกถ้ำ การที่กายนี้จะกระจัดกระจายประดุจ เมล็ดแกลบ ท่านพระสารีบุตรอยู่ที่นั่นด้วยกล่าวว่า ความที่กายของพระอุปเสนะเป็นอย่างอื่น หรือความแปรปรวนแห่งอินทรีย์ของท่าน พวกเราไม่เห็นเลย เหตุใด พระอุปเสนะจึงพูดว่า มาเถิดท่านผู้มีอายุ จงยกกายของเราขึ้นเตียง แล้วนำไปภายนอก ก่อนที่กายนี้ กระจัดกระจาย พระอุปเสนะกล่าวว่า ท่านพระสารีบุตร ผู้ใดมีความตรึกอย่างนี้ว่า เรา เป็นจักษุ คือตา หรือจักษุเป็นของเรา เราเป็นใจ หรือใจเป็นของเรา ความที่กายเป็นอย่างอื่น หรือความแปรปรวนแห่งอินทรีย์ จะพึงมีแก่ผู้นั้นแน่นอน แต่ข้าพเจ้า ไม่ได้ตรึกอย่างนั้น ความที่กายจะกลายเป็นอย่างอื่น หรือความแปรปรวนแห่งอินทรีย์ จะมีแก่ข้าพเจ้าได้อย่างไร พระสารีบุตรกล่าวว่า จริงอย่างนั้น ท่านพระอุปเสนะ ได้ถอนอหังการ ก็คือตัวเรา เท่ากับมิจฉาทิฏฐิ มนังการ ของเราเท่ากับตัณหา และมานานุสัย เราเป็นนั่นเป็นนี่เท่ากับมานะได้เด็ดขาด เป็นเวลานานมาแล้ว ฉะนั้น ท่านจึงไม่ได้ตรึกอย่างนั้น คือ พระอุปเสนะ ตอบชี้แจงว่าที่ว่า จงยกกายของเรานั้น เป็นคำพูดที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสแล้ว ครั้งนั้น ภิกษุเหล่านั้น ยกกายของท่านขึ้นเตียง นำออกไป ท่านปรินิพพานแล้ว วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดี